สวัสดีค่ะทุกๆคน ก็มีพี่ๆถามมานะคะว่าก้อยอยู่เมืองไหนแขวงไหนของลาวเนาะ ทำไมก้อยถึงพูดไทยนะคะ ก็เรื่องพูดเนี่ยนะคะ เวลาก้อยพูดภาษา บ้านตัวเองไปเนาะ แล้วแฟนก้อยอ่ะฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนาะ ก้อยก็เลยเลือกที่ ภาษาที่เขาถนัดก็แล้วกันเนาะ มาอยู่ไทยนานอย่างนี้คงลืมบ้านเกิดแล้วสิ ไม่นะคะ ไม่เคยลืมเลยเนาะ ก็ยังคิดถึงทุกวัน คิดถึงแม่ทุกวันนะคะ ยิ่งเรามีลูกเอง เลี้ยงลูกเอง ยิ่งคิดถึงแม่มากๆ ยิ่งรู้ว่าการเป็นแม่มันไม่ง่ายเลยเนาะ แล้วก็เหนื่อยมากๆเลย แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้เรากลับบ้านยากขึ้นเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคะ แล้วก็อยู่ เมืองไหนแขวงไหนของลาวนะคะ ก็อยู่เมืองปากกระดิ่งแขวงบอลิคำไซนะคะ ถ้า สถานการณ์ปกติเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปเที่ยวบ้านไปดูบ้านของก้อยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้พี่ๆทุกๆคนจงมีแต่ความสุขแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย